เอาละครับกระที่ผมมาพบกันได้ผมรับพิจารระบบคัดลอกผสมนาผม วันนี้เป็นตอนที่ 2849 ถึงตอนที่ 2850 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ การโจมตีครั้งที่สองของปีศาจของป่ามันได้เดินทางมาถึงแต่และในการโจมตีครั้งนี้มันนั้นจะรุนแรงยิ่งขึ้นเย่เทียนได้กล่าวไปในใจณพื้นที่หมายเลข6ร่างกายของเย่เทียนได้ถูกซ่อนเอาไว้ภายในที่แห่งนี้ข้อดีก็คือผู้รับผิดชอบภายในที่แห่งนี้จะเป็นเพียงขอบเขตตอนสุขที่8ในขอบเขตเริ่มต้นแต่ในแท้ที่จริงแต่ผู้รับผิดชอบที่แท้จริงก็คือตัวคนเย่เทียนแต่เรื่องนี้ขอบเขตตอนสุขอื่นไม่สามารถระบุได้พวกมันมาแต่ปีศาจของป่าจำนวนหนาแน่นได้หลั่งไหลเข้าป่าอย่างไม่มีสิ้นสุดซึ่งขนาดของพวกมันนั้นใหญ่โตมโหฬารอย่างหาได้เปรียบไม่ได้มีปีศาจของป่าที่8จำนวน2ตนขอบเขตตอนสุขที่7ที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้เกิดอาการตื่นตระหนกและเริ่มขอร้องความช่วยเหลือเพราะท้ายที่สุดแต่มันมีขอบเขตตอนสุขที่8อยู่ในพื้นที่แห่งนี้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วเขาจะสามารถหยุดยั้งพวกมันได้อย่างไรหยุดยั้งอาสูรตองสุดเตานั้นซะขอบเขตตองสุขที่8ในพื้นที่ที่6ได้ทำการออกคำสั่งเขานั้นไม่ได้ตื่นตระหนกเพราะเขารู้ว่าเย่เทียนอยู่ในที่แห่งนี้ถึงแม้ว่าจะจังไม่เห็นการโจมตีของเย่เทียนแต่เย่เทียนก็สามารถสังหารปีศาจโลกป่าเขาที่8ตาดังนั้นพลังโจมตีของเขาจะต้องแข็งแกร่งมากแน่และเขาจำเป็นจะต้องเดินออกจากกันเตอหลังจากที่เขาเปิดตองสุดโลไปทำการสังหารอาสูรตองสุดตองตันเส้นได้สีเลือดจำนวนระเบิดทั่วก็ได้พันเกี่ยวกันเข้ากับขอบเขตตองสุกที่3และขอบเขตตองสุกที่4เอาไว้ด้วยกันนี่เป็นการจะเพียงข้างใจสำหรับรูปแบบไข้โกดของปีศาจของป่าจะแน่นอนและทันใดนั้นขอบเขตตองสุกที่3จังหวัดปางก็รับบาดเจ็บสาหัสและแม้แต่ขอบเขตตองสุกที่4จำนวนนับพันก็ได้ถูกเกี่ยวพันโดยเส้นได้สีโลหิตส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถใช้พลังโจมตีได้อย่างเต็มกำลังนั่นมันคือพลังงานแห่งคำสาปผู้ที่อยู่ใต้ขอบเขตตองสุกที่7ได้เห็นว่าพลังงานคำสาปนี้มันไม่ได้น่ากลัวมากนะแต่ที่สำคัญก็คือมันส่งผลต่อประสิทธิภาพการต่อสู้และในตอนนี้มันคือสงครามมันไม่มีเวลาที่จะมาถอนคำสาปและพวกเขาเองก็ไม่ได้จัดเตรียมการที่มีความเหมาะสมสำหรับแก้คำสาปเช่นกันในขณะนี้ฝ่ายปีศาจของป่าได้เริ่มทำการรุกรานพร้อมที่จะทำการสังหารขอบเขตตองสุกที่3และคันที่4 ตูโต ขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 8 ได้ทำการสั่งการและทันใดนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำการปะทะกัน ในขณะนี้ปีศาจของป่าขั้นที่ 8 สองตัวกำลังทำการโจมตีขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 8 ในพื้นที่ที่ 6 ปีศาจของป่าขั้นที่ 8 ทั้งสองตัวตนหนึ่งนั้นอยู่ในขอบเขตขั้นกลางของขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 8 ส่วนอีกตนอยู่ในขอบเขตขั้นปลายของขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 8 แต่ในขณะที่พวกมันมีความคิดว่าพวกมันจะสามารถสังหารขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 8 ของป้อมปราการฤดูหนาวตา เย่เทียนก็ทำการเคลื่อนไหวให้ทันทีตายไปซะกฎเกณฑ์ต่อสู้อันดับที่ 5 ได้ผสานเข้ากับหอกเตาสูงสุด ตุ้งหอกเตาสูงสุดได้ทะลวงปีศาจของป่าขั้นที่ 8 ตนหนึ่งทำให้มันตกตายทันทีไม่ดีแลปีศาจของป่าขั้นที่ 8 อีกตนหนึ่งรู้สึกได้ถึงความกลัวและต้องการที่จะหลบหนีแต่มันก็สายเกินไปร่างของมันถูกทะลวงและได้ตกตายทันทีการสังหารปีศาจของป่าขั้นที่ 8 สองตัวภายในการโจมตีสองครั้งมันได้ทำให้ขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 8 รู้สึกตกตะลึงไปอย่างมากและขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 7 คนอื่นๆก็รู้สึกตกตะลึงเช่นกันจากนั้นกฎเกณฑ์ต่อสู้สูงสุดลำดับที่ 6 ก็ได้กลายเป็นเส้นตาแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของปีศาจของป่าขั้นที่ 7 และสังหารพวกมันในทันทีในชั่วพริบตาเหล่าตัวตนที่สบายตังของฝั่งปีศาจของป่าก็ได้ถูกสังหารจนหมดสิ้นหลงเหลือเพียงปีศาจของป่าขั้นที่ 6 และปีศาจของป่าที่อ่อนแอกว่าเท่านั้นส่วนที่เหลือของปีศาจของป่าพวกเจ้าจงจัดการกันเองข้าต้องไปทำการช่วยเหลือพื้นที่อื่นๆเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาจากนั้นเขาก็ได้จากไปอย่างรวดเร็วณพื้นที่อื่นๆร่างกายของเย่เทียนเริ่มทำการเคลื่อนไหวทีละตามันได้ทำการระเบิดและสังหารปีศาจของป่าขั้นที่ 7 และขั้นที่ 8 มากมายในช่วงเวลาสั้นๆปีศาจของป่าจะต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักณพื้นที่ที่เก้าเย่เทียนได้ทำการจ้องมองปีศาจของป่าขั้นที่ 7 ในขอบเขตขั้นกลางที่ตรงหน้าของเขาพร้อมกับแสดงสีหน้าที่รู้สึกประหลาดใจบุคคลนี้คือตัวตนที่สืบเชื้อสายสายตรงของสายเลือดโลหิตสวรรค์ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดและกฎเกณฑ์แต่สูงสุดลำดับที่ 6 ของมันก็ได้ไปถึงขอบเขต 70% แต่อาจจะกล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งของบุคคลผู้นี้ไม่อาจเอาชนะได้ในขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 8 เดิมทีเขาคิดว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นเพียงขอบเขตต่อสู้ขั้นที่ 7 ทั่วไปและต้องการที่จะใช้กฎเกณฑ์ต่อสู้สูงสุดลำดับที่ 6 เพื่อทำการสังหารอีกฝ่ายให้ทันทีแต่เขาก็ถูกอีกฝ่ายทำการบดขยี้พลังโจมตีเมื่อพิจารณา จากการตรวจสอบของพรสวรรค์ในการขับต่อเขาก็ได้รู้ชื่อของปีศาจของป่าตนนี้มันนั้นมีชื่อว่าแมงป่องโลหิตอาชญะของพันมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดที่เดินไปเส้นทางของผู้ดึงแกนที่สุดในนั้นแต่โชคตาที่เจ้าเป็นเพียงขอบเขตตองสุขที่6ไม่เช่นนั้นเจ้าก็คงมีคุณสมบัติที่จะทำการต่อสู้กับข้าแมงป่องโลหิตต้องการที่สังหารเย่เทียแต่เย่เห็นนั้นกลับไม่เก่งกว่าแม้แต่น้อยในแง่ของรากฐานกระเพาะเขาอาจจะได้กว่าคู่ต่อสู้แต่ในด้านของคุณภาพทางกายภาพความแข็งแกร่งและความเร็วนั้นเขาก็อาจจะได้กว่าเช่นกันแต่การที่เขาสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ของสุดอันดับที่5ซึ่งมันก็ถือว่าเพียงพอมากแต่ตุ้มโดยอาศัยกฎเกณฑ์ของสุดลำดับที่5เย่เทียนได้แมงป่องโลหิตตนนี้ก็ทำการต่อสู้กันอย่างสูสีกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่5จากนั้นเลยแมงป่องโลหิตรู้สึกตกใจขอบเขตต่อสู้คนที่6ที่เดินไปเส้นทางเพิ่งแก่ที่สุดแต่กลับสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่5ตานี่เป็นตัวตนที่โชคร้ายมากถึงขนาดไหนกันพวกเขาทั้งสองฝ่ายได้ทำการต่อสู้กันเป็นเวลานานแต่ยังก็ไม่มีใครเป็นผู้ชนะเย่เทียนไม่ได้ขอให้ร่างกายรักตนอื่นเข้ามาทำการช่วยเหลือเขาเพราะแม้ว่าเขาจะทำเช่นนั้นเขาก็อาจจะไม่สามารถชนะแมงป่องโลหิตตาปีศาจของป่ากลับต้องให้ความสำคัญไปอย่างมากกับสมาชิกของตระกูลสายเลือดพุ่งแข็งที่สุดไปอย่างมากดังนั้นพวกมันจะต้องมีสมบัติในการใช้ชีวิตเอาไว้มากมายดังนั้นการสังหารพวกมันจึงเป็นเรื่องที่ยากเกินไปดังนั้นร่างกายของเขาจึงทำได้เพียงทำการต่อสู้กับฝ่ายต่อไปเวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆหลังจากที่เวลาผ่านไปยาวนานแมงป่องโลหิตก็ดูเหมือนจะรับคำสั่งให้ทำการล่าถอยดังนั้นมันจึงได้ทำการถอนตัวไปให้ทันทีส่วนเย่เทียก็ไม่ได้ทำการตามล่าแมงป่องโลหิตแต่เขานั้นได้ทำการไล่ล่าสังหารปีศาจของป่าเขาที่จะที่เตือและทำการสังหารพวกมันลงที่รดูในเขาตีปีศาจของป่าได้ถูกปราบปรามเป็นจำนวนมากและยังได้ตกใจเป็นจำนวนมหาศาลหลังจากที่ปีศาจของป่าได้ทำการหลบหนีไปอย่างสมบูรณ์แบบขอบเขตตะทรงโซของป้อมปราการโดนตาก็เริ่มทำการเก็บกวาดสนามรบณป้อมปราการโดนตาเย่เทียและเจ้าดินแดนคนอื่นได้เดินทางกลับมาและเย่เทียนกับป่าเจ้าป้อมปราการโดนตาได้รับบาดเจ็บและอาการบาดเจ็บดังกล่าวมันไม่ใช่เพียงแค่เล็กน้อยท่านได้รับบาดเจ็บอย่างนั้นเตอเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจ จากป้อมปราการดวงตาเป็นขอบเขตตองสุขดีกาแต่เขากลับได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าป้อมปราการดวงดาวได้กล่าวขึ้นมาว่าข้าได้พบกับปีศาจของป่าขั้นที่8ที่มีสายเลือดของผู้แข่งที่สุดและได้รับบาดเจ็บใจฝ่าแต่หากเจ้าแห่งชูจาไม่เข้ามาทำการช่วยเหลือข้าก็คงจะตกตายไปแต่ปีศาจของป่าขั้นที่8ที่มีสายเลือดผู้แข่งที่สุดมันสามารถต่อสู้เข้าระดับดาวและถือว่าเป็นตนที่แข็งแกร่งด้วยซ้ำการที่เจ้าป้อมปราการดวงตาไม่ถูกฆ่าตายมันก็ถือว่าโชคดีไปอย่างมากเจ้าแห่งชูจาได้กล่าวขึ้นมาว่าในครั้งนี้ต้องขอบคุณเย่เทียนไปอย่างมากร่างอวตารของเจ้านานสามารถช่วยเหลือพื้นที่รักได้แห่งและได้ทำการสังหารปีศาจของป่าขั้นที่7และขั้นที่8ไปเป็นจำนวนมากปีศาจของป่าระดับสูงรวมพวกมันนั้นไม่สามารถรับมือตาแต่พวกมันจะทำการถอยกลับไม่เช่นนั้นพวกเราอาจจะต้องสูญเสียเจ้าดินแดนไปอีกครั้งมันเป็นเพียงแค่งานของข้าเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาไรไม่นานจากนั้นพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดก็ได้ทำการประกาศขึ้นมาว่าการโจมตีในครั้งนี้พันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดได้สูญเสียป้อมปราการไป2แห่งนอกจากนี้สมาชิกอย่างเป็นทางการของพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดจำนวนมากก็ได้ตกตายและรายชื่อดังกล่าวก็ได้รับการประกาศในระบบของเป่าสูงสุดมันได้ทำให้สมาชิกอย่างเป็นทางการจำนวนมากรู้สึกหนักใจเมื่อได้เห็นรายชื่อดังกล่าวในการโจมตีครั้งนี้มีขอบเขตตองสุขดีกาจำนวน36ตนที่ได้ตกตายและมีขอบเขตตองสุขที่8ที่เดินไปเส้นทางเบื้องไกลที่สุดที่ได้ตกตายลงเช่นกันเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากนี่คงจะไม่ใช่สนามรบทั่วไปอย่างป้อมปราการดวงตาแต่เป็นสนามรบระดับสูงที่เขาไม่สามารถจินตนาการได้คาดว่ามันคงมีขอบเขตตองสุขดีกาอยู่ในทุกแห่งและการต่อสู้คงจะเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมไปอย่างจริงสนามรบระดับสูงเช่นนั้นมันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราเรายังคงต้องปกป้องป้อมปราการดวงดาวต่อไปเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆฝ่ายปีศาจของห้องป่าคงจะไม่ทำการรุกรานพื้นที่นี้ต่อไปดังนั้นขอบเขตตองสุจบันป่าภายในป้อมปราการดวงตาจึงมีเวลาที่จะพักผ่อนและทำการฟื้นฟูและเย่เทียนเองก็มีเวลาที่จะทำการเติบโตในตอนนี้เขาได้ทำการกินหินสีดำไปเป็นจำนวนมากและกำลังทำการยกระดับรากฐานการเพาะของเขาขึ้นมาอย่างรวดเร็วและกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่5ของเขาก็ได้รับการยกระดับอย่างรวดเร็วเช่นกันเมื่อการโจมตีครั้งที่3ของปีศาจของป่าเริ่มต้นขึ้นความแข็งแกร่งของเขาจะต้องเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดจะทำการไปคาสัมปาเพื่อให้เราสามารถได้เปลี่ยนมันตาหลังจากที่เทียนเข้าสู่ระบบของป่าสูงสุดเขานั้นก็รู้สึกประหลาดใจ ในคราวนี้พันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดหรือว่าป้อมปราการหลายแห่งได้รับความเสียหายอย่างหนักและมีขอบเขตตองสุดหลายตนที่รับบาดเจ็บสาหัสดังนั้นในคราวนี้พวกเขาจะทำการพัฒนาสินค้าในการแลกเปลี่ยนและทรัพยากรจำนวนมากที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนภายในอดีตก็ได้ถูกนำออกมาในครั้งนี้มันมีสมบัติดีๆมากมายอยู่ภายในนั้นและจะมีชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่ 6 อีกตัวแต่ค่าใช้จ่ายในการแลกเปลี่ยนมันต่างสูงมากเกินไปคุณนั้นจะต้องได้รับภารกิจทางการทหารมากมายเท่านั้นในขณะนี้ภารกิจทางการทหารของขอบเขตตองสุดแต่ละคนได้รับการจัดสรรแล้วและวิธีการการบันทึกภารกิจทางการทหารต่างแน่นอนว่ามันไม่ใช่ตัวเลขของซากศพแต่มันมาจากการคำนวณพวกเขาจะใช้วิธีการของสมบัติตองสุดรูปแบบผีกาเพื่อทำการคำนวณซึ่งมันแทบจะไม่มีความผิดพลาดแม้แต่น้อยแต่แน่นอนว่าในการต่อสู้ที่นี้ภารกิจทางการทหารนั้นมันไม่ได้มีค่ามากนักแม้ว่าเย่เทียนจะทำการสังหารปีศาจของป่าไปมากมายแต่มันก็ไม่หมายความว่าภารกิจทางการทหารของเขาจะสูงกว่าเจ้าแห่งชูจาการได้รับคะแนนภารกิจทางการทหารมันไม่ได้มีเพียงแค่การสังหารปีศาจของป่าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงบทบาทที่คุณนั้นกระทำอีกตัวยกตัวอย่างเช่นเจ้าแห่งชูจาที่สามารถป้องกันปีศาจของป่าคดีกาที่ทรงพลังตาเธอนั้นจะถือว่าได้รับภารกิจทางการทหารที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จในการต่อสู้ที่เฉพาะเจาะจงนั้นมันจะถูกกำหนดดูพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็ได้รับการสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลภารกิจทางการทหารของเขาภายในระบบของป่าทรงโซนภารกิจทางการทหารของเรามีทั้งหมด58ล้านคะแนนมีคะแนนทางภารกิจทหารมากมายที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนสมบัติดีๆได้เป็นจำนวนมากน่าเสียดายที่ชิ้นส่วนกฎเกณฑ์ต่อทรงโซนลำดับที่5ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้สมบัติชิ้นนี้เป็นสิ่งที่ตระกูลชูต้องการจะเร่งด่วนมันไม่มีทางที่จะทำให้ได้เป็นอย่างแน่นอนพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดยังไม่ได้ร่ำรวยมากถึงขนาดนั้นดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะนำเอาสมบัติชิ้นดังกล่าวออกมาการที่สามารถนำเอาชิ้นส่วนกฎเกณฑ์ทรงโซ่ลำดับที่6ออกมาได้นั้นมันก็เป็นเรื่องดีมากอยู่แล้วแต่มันต้องใช้คะแนนภารกิจทางการทหารมากกว่าหลายร้อยล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนตัวตนที่ยิ่งใหญ่อย่างปรมาจารย์ภัยป่ายคาดว่าพวกเขาต้องพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งภารกิจทางการทหารนับหลายร้อยล้านคะแนนเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเป้าหมายต่อไปของเย่เทียนไม่ใช่ชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่6แต่เขามองไปที่ศิลาโลหิตสูงสุดรากฐานจิตวิญญาณตาสูงสุดและทองคำเลยทองแดงซึ่งมันสามารถหล่อหลอมเป็นของเหลวโลหิตวิญญาณตาของเหลวโลหิตวิญญาณที่เขาทำการขัดเกลาก่อนหน้านี้มันได้หมดลงแต่ถ้าหากเขาต้องการยกระดับไปถึงขอบเขตขีดจำกัดข ของขอบเขตตองสุขที่6เขาต้องทำการขัดเกลาของเรือโลหิตวิญญาณในปริมาณมากหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็ได้ใช้ภารกิจทางการทหารจำนวน58ตาเพื่อทำการแลกเปลี่ยนวัสดุเหล่านี้ณป้อมปราการดวงนาชายชุดดำได้บวชต่อคืนณด้านนอกของที่พักของเย่เทียนท่านเย่เทียนสิ่งของที่ท่านได้แลกเปลี่ยนได้มาถึงแล้วชายชุดดำผู้นี้เป็นผู้พิทักษ์ของพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการส่งมอบสินค้าให้กับสมาชิกอย่างเป็นทางการเพราะท้ายที่สุดแต่สมาชิกอย่างเป็นทางการกำลังทำการปกป้องป้อมปราการทุกแห่งอยู่และไม่อาจสามารถออกไปได้มีเพียงองครักษ์ชุดดำเท่านั้นที่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้และแน่นอนว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นไม่ได้อ่อนแอพวกเขากำลังหมดต่างกันอยู่เหนือขอบเขตตองสุขที่6เช่นเดียวกับชายชุดดำผู้นี้รากฐานกำลังของเขาได้บรรลุขอบเขตตองสุขที่7แต่เย่เทียนได้ทำการตรวจสอบให้แน่ใจว่าสินค้าไม่มีข้อบกพร่องจากนั้นก็ทำการพยักหน้าทุกอย่างนั้นถูกต้องท่านเย่เทียนถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนผู้พิทักษ์ชุดดำได้ออกไปอย่างรวดเร็วทันใดนั้นเย่เทียนก็ได้เข้าไปในที่พักของเขาและเริ่มหล่อหลอมของเรือโลหิตวิญญาณของเรือโลหิตวิญญาณได้ถูกหล่อหลอมขึ้นมาทีละหยดแรงร่างกายเขาอีกตนหนึ่งก็ได้ทำการขัดเกลาของเรือโลหิตวิญญาณในทันทีเพื่อที่จะยกระดับรากฐานการเพาะของเขาโดยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาณเผ่าเรสวรรค์ในเวลานี้เราปีศาจของปากดีกาและคันที่8ทั้งหมดต่างก็รู้สึกหงุดหงิดไปอย่างมากเซียวหูเจ้ารับผิดชอบในการต่อสู้ได้ทุกดาป้อมปราการดวงตาแต่ในครั้งนี้ความสูญเสียนั้นมันยิ่งใหญ่มากเกินไปปีศาจของป่าขั้นที่8 50ตัวได้ตกตายลงและยังมีปีศาจของป่าขั้นที่7อีกเกือบ700ตัวที่ได้ถูกฆ่าตายต้องสูญเสียเช่นนี้เจ้ายังสมควรเป็นผู้บัญชาการอยู่อย่างนั้นเออปีศาจของป่ากติกาได้กล่าวขึ้นมาด้วยความเย็นชาปีศาจของป่ากติกาผู้นี้คือผู้นำตระกูลโลหิตสวรรค์มังกรโลหิตแม้ว่ามังกรโลหิตจะไม่ได้มีสายเลือดที่ใหญ่ที่สุดแต่เขาก็เป็นรองเพียงแค่สายเลือดผู้ที่ใหญ่ที่สุดเท่านั้นรากฐานการเพาะของเขานั้นได้บรรลุขอบเขตตองสุกติกาและเขาได้เข้าใจกฎเกณฑ์ตองสุดในปี5ในขอบเขต 97% แรกเขาจึงได้กลายเป็นตัวตนที่มีความเก่งอันดับหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้ในที่แห่งนี้ในเวลานี้เซียวหูรู้สึกเสียทางและได้รีบกล่าวอธิบายว่าท่านผู้นำมังกรโลหิตท่านจะโทษข้าไม่ตาใครจะรู้ว่าป้อมปราการดวงตาได้ทำการปิดซ่อนขอบเขตตองสุกที่6ที่น่าโรงไหลเอาไว้ซึ่งมันจะได้กับสายโลหิตที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเราและยังสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์สูงสุดอันดับที่5และที่สำคัญที่สุดก็คือขอบเขตตองสุคนตันยังมีร่างอวตารอะไรตัวแม้แต่เจ้ามังกรโลหิตแห่งตระกูลของพวกเราก็ยังไม่สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้และเมื่อร่างอวตารของเขาเริ่มทำการออกการเคลื่อนไหว ปีศาจของป่าที่ปัจจุบันป่าก็ได้ตกไหลลงซึ่งมันไม่ได้มีเวลาสำหรับการช่วยเหลือเอาละข้าไม่อยากจะฟังเรื่องนี้ข้าจะส่งปีศาจของป่าคดีเก้าอีกตนหนึ่งเพื่อไปทำการจัดการกับขอบเขตดาวสุกที่6ถ้าหากเจ้ายังไม่สามารถชนะป้อมปราการดูหนาวตาหรือไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับป้อมปราการดูหนาวได้อย่างรุนแรงข้าจะส่งเจ้าไปที่ป้อมปราการแม่น้ำโลหิตแทนข้ามังกรโลหิตได้ออกคำสั่งป้อมปราการแม่น้ำโลหิตอย่างนั้นเลยเมื่อเซียวหูได้ยินคำพูดดังกล่าวร่างกายของมันก็ได้สะท้านป้อมปราการแม่น้ำโลหิตมันนั้นคือสนามรบที่โหดร้ายที่สุดมันเป็นสถานที่ที่ปีศาจของป่าคดีกาและขอบเขตดาวสุคดีกาสามารถตกตายอย่างง่ายดายถ้าหากความแข็งแกร่งของเขายังคงเป็นเช่นนี้มันก็คงจะตกตายจะแน่นอนดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะไปที่ป้อมปราการแม่น้ำโลหิตได้ขอรับเซียวหูได้ทำการตอบกลับเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วแม้ว่าจะเป็นฝ่ายปีศาจของป่าหรือพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดพวกเขาทั้งหมดต่างก็กำลังทำการรักษาตัวมีเพียงแค่เยี่ยเทียนเท่านั้นที่กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อทำการยกระดับรากฐานกระเพาะและยกระดับความแข็งแกร่งของตัวเองสำหรับขอบเขตดาวสุกอื่นมันจะเป็นความแข็งแกร่งไปการที่สามารถเพิ่มขึ้นมาได้ในช่วงเวลาพักผ่อนเช่นนี้และพลังต่อสู้ดังกล่าวก็คงจะไม่สามารถเพิ่มได้ด้วยซ้ำแต่เย่ทีนั้นแตกต่างออกไปความแข็งแกร่งของเขากำลังยกระดับขึ้นมาได้ทุกขณะและในวันนี้เย่เทียนในปบป่าทุกคนในอาณาจักรแห่งคำมั่นสัญญามันได้เงียบหายไปไม่เพียงแต่อาณาจักรแห่งคำมั่นสัญญาเท่านั้นแต่ต้นกำเนิดของอาณาจักรต้นกำเนิดอื่นๆก็ได้เงียบหายไปเช่นกันกล่าวก็คือถ้าหากป้อมปราการดวงตาได้ถูกทำลายลงต้นกำเนิดของอาณาจักรแห่งคำมั่นสัญญาก็จะถูกลุกลามในไม่ช้าและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในอาณาจักรแห่งคำมั่นสัญญาก็จะสูญสิ้นแม้แต่เย่เทียนก็ยังรู้สึกประหม่าเล็กน้อยในช่วงเวลานี้เพราะเขาไม่ต้องการเห็นฉากนี้เกิดขึ้นเพื่อความแข็งแกร่งเราจะต้องยกระดับรากฐานกระเพาะให้ไปถึงระดับที่จำกัดของขอบเขตตองสู่คนที่6ให้เร็วที่สุดจากนั้นค่อยทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตตองสู่คนที่7เย่เทียนได้กล่าวไปในใจเวลาได้ผ่านไปหลายปีหลังจากที่เวลาผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งแม้ว่าจะส่งได้ด้วยอะไรก็ตามเขาได้ทำการขัดเกลาของเรือโลหิตวิญญาณและทรัพยากรต่างๆจนรากฐานการนำของเขาเพิ่มขึ้นไปถึงขอบเขตสูงสุดของขอบเขตตองสุขที่6ก่อนที่กระจำตีครั้งที่3ของปีศาจข้องไปจะเริ่มต้นขึ้นนอกจากนี้กฎเกณฑ์ดาวสดลำดับที่5ของเขาก็ได้รับการรับขึ้นมาเป็นอย่างมากโดยมันได้ไปถึงขอบเขต 32% ซึ่งมันได้รับการยกระดับมาจากการขัดเกลาเห็นเกินกินหุบทำปีนและในวันนี้ความพยายามของเขาก็แข็งแกร่งเมื่อก่อนไปอย่างมาก มันยังคงมีเวลาที่จำกัดยกระดับไปสู่ขอบเขตต่อสู้ขั้นที่7ถึงแม้ว่ามันจะได้เป็นน้อย แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราและจะมีโอกาสสูงที่เราจะสามารถยกระดับผ่านไปได้เย่เทียนได้ทำการตัดสินใจเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ทางเอกแล้วนะครับผมเอาไปมาชมกันต่อนี่ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นไปได้กันแน่ผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปยังครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเรียนครับผมครับ